สวัสดีค่ะ อ้อมหรรษา Channel ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่า พิมพ์คำพูดด้วยเสียงนะคะ เนื่องจากว่า Samsung รุ่นใหม่ที่เป็น Android สิบ นะคะ จะไม่สามารถพูดแล้วก็เป็นภาษาไทยนะคะ พูดแล้วจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะคะว่าอาการที่เป็นเป็นแบบไหนนะคะ ลองเข้าแอปดูนะคะ รูปไอคอนตรงนี้ค่ะ เวลาเราพูดแล้วเราอยากให้พิมพ์เป็นภาษาไทยอะค่ะ แต่ว่า Samsung รุ่นใหม่จะพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดี เห็นไหมคะ เวลาเราพูดเข้าไปแล้ว เขาจะไม่พิมพ์เป็นภาษาไทย เขาจะพิมพ์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะมาแก้อาการนี้กันนะคะ จะได้ใช้งานได้คล่องแคล่วมากขึ้น เริ่มแรกเราไปที่การตั้งค่านะคะ การตั้งค่าของเครื่อง ไปเมนู การจัดการทั่วไปนะคะ แล้วก็ไปที่ภาษาและการใช้ข้อมูล จากนั้นไปที่แป้นพิมพ์บนหน้าจอนะคะ ที่เราเห็นก็คือเมนูแป้นพิมพ์บนหน้าจอนะคะ เรามาเลือกที่ ไปเลือกที่ Samsung Voice Input นะคะ คลิกเลย แล้วเราก็ไปต่อที่ แล้วเราก็มาต่อที่ว่าเกี่ยวกับ Samsung Voice Input นะคะ คลิกเลยค่ะ จากนั้นก็มาตรงเครื่องหมายตกใจตรงที่อยู่มุมด้านขวามือนะคะ ติ๊กเลย จากนั้นเราก็มาเลือกเมนูปิดการใช้งานนะคะ แล้วเขาก็จะถามว่าจะการปิดใช้งานแอปนี้อาจทำให้แอปอื่นหยุดทำงานอย่างถูกต้อง เลือกปิดใช้งานแอปเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบว่าเราสามารถพิมพ์พูดแล้วพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ไหม ไปลองดูกันเลยค่ะ เข้าแอปเดิมนะคะ กดบวกบันทึกย่อ แล้วก็มากดรูปนี้เหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ พิมพ์ออกมาเป็นภาษาไทยแล้ว ลองอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหม เห็นไหมคะ มาเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ ลองทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆเอง หากมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามอ้อมหรรษาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอ้อมหรรษาด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับมือถือ รุ่นใหม่ของระบบ Android เดี๋ยวจะมีวิธีใหม่ๆมาแชร์กันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ